สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ที่พร้อมด้วยทีมงานก็อยู่ที่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองมุกดาหาร หรือว่าอยู่ที่คาเฟ่ชื่อดัง ซึ่งชื่อว่า Seosulla เนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยได้ยินบ่ชื่อนี้ ซึ่งทิพย์ก็ตามมาจาก TikTok เนาะพอดีเห็นคนมารีวิวหลายๆเนาะมื้อนี้ก็เลยพากันเดินทางมาเพื่อที่จะมาเบิ่งตัวจริงว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเห็นคนมารีวิวหลายแฮงเนาะแต่ว่ามื้อนี้ที่เฮามารู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบๆบ่ฮู้ว่าเป็นนำมื้อวันจันทร์บ่หรือว่าจั่งใดก็บ่จักเนาะ ซึ่งในนี้หั้นนะที่ตามที่ที่เห็นในรีวิวก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับโซนถ่ายรูปต่างๆ ซึ่งเพิ่นจะมีสองโซน โซน Japan หรือว่าโซนญี่ปุ่น แล้วก็มีโซนเกาหลีนั่นเอง เข้ามาร้านหาที่จอดรถแล้วก็จะมีบ่อนถ่ายรูปเลย ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ นั่งถ่ายรูปบ่หรือนั่งหยัง <laughs> อันนี้ทีมงานของเราพี่น้อง นี่ เข้ามาก็จะเป็นบ่อนถ่ายรูปแล้วก็นั่งเล่นคักเลย เด้นี่บ่อนเจ้าอยากนั่งคักๆนี่เนาะนี่ อย่างนี้ต้องเอาทีมงานเขามาได้นี่ ซึ่งอยู่ห่างจากมุกดาหารก็บ่ไกลเด้อพี่น้องประมาณ สิบแปด โล หรือว่าบ่อนที่เราเดินทางมานี่ประมาณยี่สิบโล สิบแปด หายี่สิบโลนี่แหละพี่น้อง แต่ในเมืองมา ซึ่งเพิ่นบอกว่าคาเฟ่แห่งนี้ก็จะเปิดประมาณ สิบโมงหาสิบแปดโมงตอนเย็นเนาะหรือว่าถ้าแม่นเรามาวันจันทร์ฮอดวันศุกร์หรือว่าวันธรรมดานี่เพิ่นจะเปิดแต่โซนเกาหลี แต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์อะนะเพิ่นจะเปิดโซนญี่ปุ่นนำ ตอนนี้เราก็บ่ทันได้เข้าไปฮอดทางในร้าน เราต้องเข้าคาเฟ่ก่อนแม่นบ่ ปะ พาคนป่วยมา เอ้อ พาคนป่วยมานำเนาะ ไป เห็นคนมารีวิวหลายแรงเลย ปาไปเบิ่งว่าทางในคาเฟ่เนาะเพิ่นว่าอยู่บ่อนนี้จะมีอาหารการกินเนาะหรือว่ามีเค้กขนมของหวานต่างๆ หรือว่าเครื่องดื่ม เห็นเพิ่นรีวิวเครื่องดื่มหั้นน่ะ เห็นคนรีวิวของหวานหั้นเป็นตาแซ่บเดะ เบิ่งคนป่วยของเรา ระวังพลาด <laughs> อย่า
เขาบ่นางนวดเจ็บแห้งเลย
ไปนวดบ่
นวดแล้วนี่นวดบ่กระนุนแต่จะป้ามันไปซื้อใส่
โอ้จะนั่งนวด
อืมถ้ามันบ่แกะก็นวด
ก็ไปหานวดบ่
บ่นวดเองถ้ามันบ่แกะมันบ่เข้าทีมันมันเป็น
โอ้ เอ้า วันนี้
ปิดเปิดบริการ
วันนี้เปิดบริการเฉพาะโซนเกาหลีค่ะ ตก ตึกตกแต่งใหม่ โซนญี่ปุ่นปิดเสาร์อาทิตย์และนัก อ่านบ่ออก อ่านมาจากไหนซะนี่ วันนี้เปิดบริการเฉพาะโซนเกาหลีค่ะ ตึกตกแต่งใหม่โซนญี่ปุ่นเปิดเสาร์อาทิตย์และนักกษัตริย์บ่หรือว่าวันเทศกาลมั้งนี่ปิดเนาะแสดงว่าตัวนี้แม่นโซนญี่ปุ่นนะนี่โซนเกาหลีสีไปทางนั้นเขาไปทางไหน
เด้ทางนี้ก็ได้
ทางนี้บ่
ไปย่างเจ้า
มึงทำมองหน่อยเด้ซั่น
เนี่ย
สะออนหน่อไม้ค่ะเนาะ
ซอสุลาแคปเข้ามาแล้วก็แบบงงๆเลยเฮาก็ได้อันนี้น่าจะเปิดเอ้า <laughs> คิดว่ามีคนอยู่หั่นแม่นเฮาเด้ฮะ <laughs> ฮู้เฮาโซนโซลาแคปเอ่อซอซอซูล่าแคปไปทางนี้ซอซูล่าการ์เด้นไปทางพี่แคปไปทางนี้การ์เด้นไปทางนี้มาแบบงงๆเลยเนาะโซนเกาหลีนี่โซนญี่ปุ่นบ่นี่โอ้มีแต่ภาษาเกาหลีเลยได้ทางไทยอ๋อคือสิแม่นเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะหาทางเข้าบ่เห็นทางพี่บ่มาแบบงงๆเนาะโอ้ทางพี่ติเปิดบ่อ้าวเปิดอยู่เดะต้องปลดเกิบบ่นี่
ด้วยความที่บ่เคยมาก็สิแบบสิงงๆจักหน่อย พอดีว่าเพิ่นว่าบ่อนนั่งหั้นทางด้านในเลยเนาะ แต่ที่จริงอะก็คือต้องไปสั่งอาหารก่อนแล้วจึงมานั่ง แต่ว่าบ่เคยมาเดะเนาะ เวลาเบิ่งในรีวิวเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเข้ามาแล้วต้องสั่งอาหารก่อนแล้วจึงมานั่ง มีแต่บอกว่าอาหารมีหยังแหน่ แล้วก็บรรยากาศเป็นจั่งใดหั้นนะ ซึ่งเราก็มาก็เป็นครั้งทำอิฐก็เลยอยากงงๆจักหน่อย
แบบนี้ก็ได้เนาะโอ้บ่อนสากแป๊บเดี๋ยวนี้สนใจโซนถ่ายรูปบ่ฮู้ว่าอยู่ทางใดเนาะแคบมาทางนี้โซนถ่ายรูปก็น่าจะอยู่บ่อนนั้นเนาะเดี๋ยวเรากินกันก่อนเนาะเด้หนังแบบนี้เด้เจ้าอันนั้นเออนี่ถึกแล้วถึกแล้ว <laughs> พี่ทางนี้มันจะมีสามตัง
ไปนั่งแบบนี้ผัดจักหน่อยเราลุกบ่ขึ้นซะ
พี่พี่ได้มานั่งนี่เด้
มาไทยแต่ละเทื่อทิพย์ก็บ่เคยได้เข้าคาเฟนี่เป็นครั้งทำอิฐที่ได้เข้า แล้วก็บ่ค่อยได้รู้เนาะ คืออาหารแล้วก็เครื่องดื่มต้องได้ออกไปสั่งอยู่เคาน์เตอร์ แล้วก็บ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนนั่งชิลๆ
ใส่ฟรี
ถ่ายไปถ่ายรูปบ่ใส่ไปถ่ายรูปบ่เอาจะเอาแหละเอายัง
เอาแล้วเอาแล้วสร้างแล้ว
เอาอันนะเอื้อยนั้นเราบ่เอา
แค่นี้ก่อนนะครับ
เอาเป็นอันนั้นของหวานหยังก็เป็นที่เห็นเขารีวิวอะนะเคี้ยวๆนั่นเด้
อ๋อแต่ตัวนั้นจะมีเฉพาะวันหยุดครับผม
อ๋อบ่มีเนาะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
ใช่ครับผมวันหยุดครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
ค่ะ
อันนั้นจะมีจะเปิดเฉพาะวันหยุดครับผมร้านข้างหน้า
อ๋อวันหยุดค่อยเปิดเนาะ
ใช่ครับผม
ร้อยแปดสิบ
ครับผม
นำมาจากรีวิวใน TikTok
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าคือคืออ่านว่าซ่อนสุลาซอสุลาซอสุลา
ซอซอสุลา ใช่ครับ
แต่ว่า S E S E S E O บ่แม่นแซวบ่
โซครับมันจะเป็นโซใช่ครับผมหนึ่งสองแปด
เป็นโซบ่ อ๋อ ครบบ่
แยกมาสองร้อย
อืม
เป็นสองร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวผมกดเรียกมารับนะครับ
โอเค
เดี๋ยวตัวนี้จะมีส่งเสียงนะครับผม
โอเคอ่ะเขาจะได้มาสั่งอาหารอยู่หั้นนี่นั่งอยู่พุ่นเนาะแต่ว่าเวลาสั่งอาหารแม่นมาสั่งอยู่เคาน์เตอร์แล้วก็ทางนี้เพิ่นมีสูตรให้ใส่ฟรีใส่ไว้ <laughs> ใส่ไปถ่ายรูปบ่ <laughs> แต่ว่าคนป่วยไปนำเราบ่ได้เนาะอ่ะปิดให้เพิ่นแหน่อ่ะแล้วก็เราก็มารอถ่ายอยู่พี่เนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องคาเฟ่มื้อนี้ปั่นแขก วี ไอ พี ได้นี่ <laughs> ถ้าเรามามื้อวันหยุดคนจะหลายเราก็สิเลือกบ่นั่ง
เอาจองโดยเฉพาะบ่ ถ้าตอนค่ำเขาเลิกเว้เลิกการก็จักว่าคนหลายบ่จักเนาะ
เนาะอาจจะมาได้
อืม เออแม่นช่วงแลงๆหั้นเด้
โอ้มาย่างออกกำลังกายยังได้เลยเด้เนี่ยอันนี้มันโซนเกาหลีเนาะพี่น้องมื้อวันปกติตอนนี้ก็มาแล้วของที่เป็นชาไทยชาไทยเฉาก๊วยของเจ้าอีซะ
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่
มะ
ยัง
มัทฉะมะพร้าวชาไทยเฉาก๊วยเบิ่งลองชิมดูเป็นจั่งใดกินแบบผู้ดีขนาด
อืม
<laughs> จักต้องแม่น <laughs> จัก
แซ่บได้หอมน้ำมะพร้าว
แซ่บปะ ของทิพย์แม่นชาไทยเฉาก๊วยอืมบ่ได้กินเออก็ซักคือกันอยู่เดะ
บ่
อืมข้อยมักกินมันนั่นเวลากินชาอะนะมันหอมขึ้นดังฮะหอมเข้าไปในคออืมได้อยู่นะแซ่บปกติถ้ามาไทยนี่ก็สิ สองซื้อซ่าซานุ่งไข่มุกเนาะแต่นี่ได้กินซักซาวกล้วยแก่กันได้อยู่ อืมเข้มข้นดีอยู่เลยจะบ่กินบ่อาจารย์ อาจารย์เอ้ยอาจารย์ เป็นจังไดอาจารย์
ยากยาก
บ่อยาก
เจ็บอย่างเดียวเขาว่า
เจ็บอย่างเดียว
มันยังเจ็บอยู่ว่ะเดี๋ยวนี้
เจ็บอะไรกันยา
คันย่างแล้วเจ็บคันนั่งไคแน่แล้ววะ
อืม ขนังละคะแนนบ่จักหน่อยเฮาสิย่างไปพู้นพี่น้องจักหน่อยเฮาสิใส่สุดแล้วก็ย่างออกไปเลาะบ่นั้นเนาะ <laughs> ให้ครูถ่ายแต่พี่ไปเด้อ <laughs> นี่คักอยู่เด้คาเฟ่บ่ค่อยได้เข้าคาเฟ่เพราะเท่าใดนับเทื่อก็ได้แล้วในชีวิตนะว่าเข้าคาเฟ่จักเทื่อจักบ่อนหึมีรถเข้ามาเด้โอ้เข้ามาทางนี้ก็ได้บ่เฉาก๊วยแบบเพิ่นให้แน่นๆเลยเนี่ยกินพอไหวถ้าแม่นกินตอนดึกๆนอนบ่หลับอืม
เจ้าเสริม Wi-Fi นะ
เฉาก๊วยเพิ่นนี่แซ่บเด้นี่
เออหึ
เฉาก๊วยนี่แซ่บ
แซ่บนะ
มันแข็งๆดี
แบบนี้สาวกว่าเปอร์เซ็นต์
คือแบบลุงประสานเอามาให้ตอนนั้นเลยเฉาก๊วยแบบรุ่นดีเลยนะอืมกินอ่างนะครู
กินก่อนนะ
บ่แม่นเจ้าอยากเมือบ้านแล้วบ่
กินแล้วก่อนได้ก็ได้
อืม
คนก็กำลังมา
โอ้โอ้ หึ
คนเขาก็มาอยู่เด้นะ
คนกำลังมาเนาะ
อืม
มื้อนี้วันจันทร์เด้เทศกาลคนน่าจะหลาย
บรรยากาศเหมาะกับการมานั่งชิลๆ บางคนเพิ่นก็มากับครอบครัวเป็นตาม่วน มื้อหน้าสิพาหลานๆมา
นั่งไปนั่งมาตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้องบ่ทันได้ออกไปใส่ชุดเกาหลีถ่ายรูปซ้ำ <laughs> ตอนนี้ฝนตกพู้นโอ้ฝนตกแล้วแล้วก็ฟ้ามืดมาแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงหรือว่าบ่ายสามฝนตกมาพู้นน่ะ จะเอแทนแทนแทน <laughs> ตอนนี้แป้งล่างเลยเด้อพี่น้อง เป็นเกาหลีเกาใจไปซะแล้วตอนนี้ แล้วก็เพื่อความเป็นเกาหลีเนาะเราก็สิมากินอาหารเกาหลี ที่จริงอยากกินสินะได้พี่น้อง <laughs> กินข้าวมาแล้วนั่นเอง กินทรายยังบ่ทันได้เบิดเนาะตอนนี้เขาก็เลยสั่งเป็นเขาเอิ้นว่าของหยังเกาะของกินลิ้นบ่นี่ก็คือกิมจินั่นเองที่จริงทิพสั่งซองสุดเด้อแต่เพิ่นให้มาสุดเดียว <laughs> ก็เลยอ่ะซิมนำกันไปเลยนะมาเบิ่งหน้าตา นี่เกาหลีก็คือกิมจินั่นเองเนาะอาหารที่มีชื่อเสียงของเกาหลีบวงบวงเว้ย <laughs> บวงเลยอ้าวมาซิมมึงดูจ้ะซิมซิม
เจ้าละชิมก่อน
หืมซิมไหม
เจ้านั้นบ่ค่อยกินบ่เป็นเจ้ากินก่อน
เอาจะกินบ่โอ้ลืมนี่เราจะบ่กินของดองแม่นบ่เออจะกินสาหร่าย <laughs> อุ้ยคืนแล้วยังเป็นนางจีนไปเลย <laughs> มาบัดนี้เฮามาซิมบัดนี้มามาฮอดอาหารเกาหลีต้องกินแบบเกาหลีเด้ หืมคันสิถึกเสือเพิ่นสิไหมเฮาบ่
อืมบ่ไหม้เป็นไง
อืม เป็นไง
อืมแซ่บ
คือสมผักบ้านเฮาแต่ว่าอันนี้สมผักเกาหลีแล้วมันต้องห่อใส่นี่ฮะจะลองห่อใส่นี่แล้วกัดดู
ถาม
เออตัก
ถามดูถาม
ตักใส่นี่
กินแนวใดวะสิ <laughs> กินบ่เป็น
เอาใส่นี่ห่อบัดนี้ไปได้
แซ่บ
แซ่บบ่มาขอชิมมาบ่เคยกินห่อใส่สาหร่ายจั่งซี้จักเทื่อมันสิเป็นจั่งใดระหว่างห่อสาหร่ายใส่กิมจิอืมรสชาติแปลกๆที่เค็มๆเผ็ดๆส้มๆใส่ใส่กินสาหร่ายสินะอุ๊ยอุ๊ยข่อยหันมาทางนั้นแล้วข่อยกินบ่แซ่บอืมเนาะกินมื้อนี้แล้วเราเอาไปถ่ายรูปแล้วก็กลับอืม
กินกิน แซ่บเนาะ
กินไหมเจ้ากะ
กินโลด
โอ้กินจะสิแล้วเราก็เห็นถ้วยอืมเพิ่นให้มาลองจั่งซี้ไว้ อู้พนักงานอุ้ยรับแต่ว่าอือหือกินแบบฝ่าวนะเอาตอนนี้กะกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิไปถ่ายรูปฮะเป็นยัง
ว่ามุมทางนอกนะ
พูนทางคุณเดี๋ยวจะเป็นหลอกเบิงทางนอกกันทางนี้ลงไปได้เนาะต้องออกไปทางนอกแต่ว่าแซงมืดเลยได้ตอนนี้ไปเจอได้พี่น้องทิพย์ใส่สูทเกาหลี <laughs> ถ้าเกิดมาก็เคยใส่นี่มาถาหอดไปเกาหลีก็ได้มาถาไปหอดเกาหลีก็ได้เนาะไปทางไปใส่สูทเกาหลีแสดงว่าเขามาบ่ถึงเนาะอู้ว่าเพิ่นสูทเพิ่นสิเปื้อนบ่แต่ว่าขณะนี้แสงมืดเลยนะนี่พี่น้องแสงบ่มีแล้ว
นางท้าฝนหยุดตกจนตอนนี้แสงก็เริ่มมืดแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงกว่าๆแต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับคนตั้งใจมาถ่ายรูปอยู่แล้วสำหรับชุดงามๆที่ทีมงานกำลังใส่อยู่ในตอนนี้แม่นชุดเกาหลีที่เพิ่นให้ใส่ฟรีสำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะซึ่งการใส่ของทิพย์นี่ก็น่าจะบ่ถูกวิธีพอปานใดเนาะมันก็เลยแบบว่าเห็นช่องว่างทางหลังชุดน้องนีที่มันเป็นคนใส่ให้ถ้าเบิ่งเนาะว่าชุดน้องนีสิเห็นช่องว่างทางหลังคือทิพย์บ่สำหรับชุดเกาหลีที่ใส่ถ่ายรูปนี่ก็มีทั้งชุดผู้หญิงและก็ชุดผู้ชายแล้วก็มีทั้งชุดเด็กน้อยนำแต่ว่ามื้อนี้บ่มีเด็กน้อยมานำก็บ่ได้ใส่แต่ว่ามื้อหน้าสิพาหลานๆมาถ่ายรูป
เบิ่งแต่ไม้ยันไม้เปียกเอาทางนั้นคือยังเฮ็ดนั่น <laughs> เออไปยังนี่สุดสาวเกาหลีเกาหลีเขาบ่ได้ย่างแบบนั้นได้
ฮะ
เกาหลีย่างค่อยๆงามๆ
บ่ <laughs>
<laughs> ปิดไม้ไว้เด้อเอามือกุมไม้ไว้เนี่ยเวลาย่างตากฝนเนี่ยก็จะเป็นโซนถ่ายรูปงามๆ
อา
ตอนย่างออกมาทำอิฐฝนเริ่มปรอยๆแต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มแรง
มีแต่มุมถ่ายรูปเสียดายที่ฝนตกแยะๆอยู่พี่น้องตอนนี้ถามเพิ่นแล้วได้ว่าชุดนี้ออกมาได้บ่ฝนตกเพิ่นว่าได้เนาะก็เลยออกมาแต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มอยากแห้งแล้วเด้นี่อันนี้เป็นโซนเนาะสำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะนะบนนั้นดูงามๆ
โซนที่กำลังถ่ายรูปในตอนนี้เอิ้นว่าโซนเกาหลีแต่ถ้าเป็นโซนญี่ปุ่นหรือว่าโซนญี่ปุ่นเพิ่นจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็ตามเทศกาลต่างๆแต่ว่าโซนเกาหลีนี่ก็ยังรอบ่ไหวเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มตกและอีกอย่างก็เริ่มใกล้สิค่ำแล้วและอีกอย่างคนป่วยก็นั่งท่าอยู่หั้นเพิ่นย่างมาบ่ได้เพิ่นก็เลยนั่งท่าอยู่ในคาเฟ่แถมบ่กินหยังอีกสงสัยสิอยากกลับบ้านแรงแต่ว่าทิพย์ก็โดนๆได้ออกบ้านเทื่อหนึ่งก็เลยว่าอยากแวะมาเบิ่งคาเฟ่เพราะเห็นแต่รีวิวหลายก็เลยตามมา
เบิ่งตอนนี้ฝนเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเฮาก็สิเลาะได้เพียงเท่านี้เนาะพี่ทางนี้ยังมีครัวมีน้องอยู่เด้บ่น้องทางนี้ก็มีเนาะพี่นะทางไป ทางนั้นเพิ่นกำลังแบบมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอยู่ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วก็สิได้ถ่ายประมาณนี้แหล้วพี่น้อง ไปหลีกฝนหลีกฝนถ่ายรูปให้แหน่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ปะ
นี่นี่เข้าบัดนี้ไอ้ที่
充実。
เข้าบ่ได้มั้งนะหั่น
เออเข้าบ่ได้เด้พี่ทางเข้าพี่
แม่นว่ะ
เออ
ว่าทางเขาบ่หันบอลถ่ายรูปมั้งปะ
เออไป
นี่เนาะถือว่าเป็นคาเฟ่ที่คักอยู่ได้
เพิ่นมีชุดเกาหลีให้ใส่ถ่ายรูปแบบฟรีๆแบบนี้แต่บ่รู้ว่าโซนญี่ปุ่นก็สิมีชุดญี่ปุ่นให้ใส่ถ่ายรูปคือกันบ่เพราะว่ามื้อนี้โซนญี่ปุ่นบ่เปิดและอีกอย่างก็ลืมถามพนักงานซ้ำ
เนื่องจากว่าฝนตกเนาะก็สิบ่สะดวกในการถ่ายทำปานใดเดี๋ยวมื้อหน้ากลับมาแก้ตัวใหม่ ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง เต็มคาราเบลเนาะซื้อต้นมาซิดา ทั้งหมดนี้พอดีเป็น สองพัน บาท จักได้จักต้นต้นละห้าสิบบาทแล้วก็มีราคาร้อยบาทแหน่มีพันกิมจู้ไลเม็ดแล้วก็พันหัวเสือบ่พันหยังเนาะที่แดงๆอะนะพี่น้อง
ออกจากคาเฟ่มาแล้วทิพย์ก็มาแวะเอาอะไหล่อยู่ที่บ้านของคุณลุงเพราะว่าใช้ที่อยู่ของคุณลุงรับของที่ว่าส่งมา หลังจากนั้นก็เดินทางสิข้ามลาวตอนอยู่ด่านฝั่งไทยก็พอดีมีคนจีนคนหนึ่งเพิ่นขอติดรถมานำก็มาฮอดฝั่งลาวแล้วก็ไปส่งเพิ่นอยู่ที่โรงแรมบ่อนที่ทิพย์เคยมีคนเคาะประตูในตอนนั้นหั้นเด้พี่น้อง หลังจากนั้นก็เดินทางมาจนฮอดเรือนน้องนีแล้วก็แวะส่งน้องนี
ตอนนี้มาฮอดบ้านค้อแล้วฮอดบ้านน้องนีแล้วพี่น้อง
ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
ขอบใจหลายๆที่ไปนำ
ไปคือกัน
เอิ้นขนมน่ะจำเอา
ไทยก็คือผู้หญิงนะ
ฮะ
ไปขอบใจสนิท
เออเป็นนะเลิกเบิดได้แล้ววะ
เออได้ทางหน้านี่แม่นบ่บ่ได้ลงรถได้นี่
เออไม่ลงกันยัง
หลังจากที่ออกมาจากร้านคาเฟ่เนาะก็พอดีไปแวะเอาของอยู่เรือนของคุณลุงบุญเลิงเพราะว่าขอใช้ที่อยู่ของคุณลุงรับของแล้วก็เดินทางมาต่อคุณลุงชวนกินข้าวแต่ว่าย้านมันดึกก็เลยมาเลยเนาะมื้อนี้ได้เจอครอบครัวคุณของคุณลุงนำหลังจากนั้นก็เดินทางมาฮอดพี้แหละแล้วก็แวะส่งน้องนีแล้วก็มาเรือนสาวครูก็พักอยู่เรือนทิพย์เนาะตอนนี้ก็ได้อะไหล่มาแล้วพี่น้องอะไหล่นี่แหละแม่นเป็นสูตรคัดแต่ว่าคัดน่ะยังบ่ทันได้เปลี่ยนเพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นมีลูกค้าหลายเนาะนี่อ่า
โต
หนักแท้
นี่เนาะ เอ้ามีสี่อย่างบ่แม่นบ่
อยู่ในในหันติ
หนึ่งอย่างสองอย่างตัวนี้คือสิแม่นแผ่นคาดเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง
นี่คือโซบัน <laughs> นี่คือโซรถจักร
คือโซ่ตัวนี้เด้มันยังห่ออย่างดี
นี่สีเป็นหอใส่มันเดียวกันเลย
โห นี่ สาม ตัวนี้นะ
อันนี้เลยสิเอาไปเปลี่ยนอยู่ไส
ตัวนี้แม่นบ่จานคาดนะ
เอาเขาไปเปลี่ยนอยู่ในเมืองบ่
นะเออ
อืม
เป็นอยู่โอ้นี่เด้บ่ฮู้เฮาเฮาบ่ายนี่มันบ่เป็นหยังบ่ฮะหรือเป็น
บ่เป็นหยังติมันบ่ได้เกี่ยวกับนั่น
นี่เนี่ย เอฟ ซี ซื้อให้เนาะทิพย์ก็บ่ฮู้ว่าเท่าใด
แต่ว่าก็น่าจะแพงเนาะ
ตัวนี้แม่น ลืมเบิ่งว่าซื้อหยังอันนี้หนึ่งสองสามสี่อืมตัวนี้แม่น V บ่จักตัวใดเป็นตัวใด
เบิ่งแต่รูปรูปก็อันบ่ได้บอกเนาะว่าเฮ็ดหยัง
เบียร์ลิงอันนี้ลูกบื้อลูกปืนนี่เป็นเบียร์ลิงแล้วก็ตัวนี้เป็น
หยังอัน
เป็นหยัง จัก
นี่ก็สิซ้ำได้ดอกไฟมามื้อนั้นอีกแล้วบ่ฮู้บ่ฮู้อิหยัง
จีเทค นี่เป็นอะไรของญี่ปุ่นอ่ะประมาณนี้
ห่อไว้คือเก่า
พอขึ้นก็ขอบคุณหลายๆเนาะป้าป้าทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นสั่งอะไรมาให้ <laughs> ก็ขอบคุณคุณลุงบุญเลิงแล้วก็ครอบครัวเนาะที่ว่าต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรียนมาเด้อตอนนี้ก็ฮอดเฮือนทั้งศาลแล้วพอดีสามทุ่มตรงมาฮอดบ้านคุณครูเพิ่นก็นอนนี่มื้ออื่นเช้าเพิ่นจังสิกลับสำหรับตอนนี้ทิพย์ก็ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้องก็พาพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทิพย์และก็ทีมงานเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี